วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชแซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง พร้อมด้วยนายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูของโรงเรียนในสังกัด และคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปั่นเพื่อพ่อ หรือ Bike for Dad เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวามหาราช ในส่วนของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีจุดสตาร์ทอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส บริเวณศูนย์ราชการ ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสิทธิชัยศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในการจัดกิจกรรม สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังกล่าว ก็เพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เสริมสร้างความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันออกกำลังกาย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ประชาชนรักการออกกำลังกาย เสริมสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ทั้งนี้เส้นทางของจังหวัดนราธิวาสจะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญอาทิ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังเก่า มัสยิดกลางจังหวัดนราธิวาสหลังเก่า หอนาฬิกาประจำจังหวัดนราธิวาส มัสยิดกลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ เขื่อนท่าพญาสาย สะพานข้ามแม่น้ำบางนารา พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ซึ่งเป็นจุดพักระหว่างทางเพื่อร่วมกันปล่อยปลาสร้างบุญสร้างกุศล ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วัดพิกุลทอง รวมระยะทางทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด กิโลเมตร และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนกว่า ห้าพัน คน
ของไทยนะครับมาโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจให้กับนักปั่นจักรยานถึงแม้ พี่น้องประชาชนจะไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับแต่